ครับ สวัสดีครับ นี่ EP ที่ 2 นะครับ ผมมาส่งมอบกับทางเจ้าของรถเขาแล้ว แล้ววันพรุ่งนี้จะเป็นวัน birthday เขานะครับ สุขสันต์วันเกิดนะ โอเคไหมรถกับสภาพที่
โอเคครับ
อันนี้คือทำให้ตัวเองเป็นของขวัญวันเกิดหรือว่าทำให้
ของตัวเองครับ
ของตัวเองแต่ถูกใจไหมถามจากใจเลย
ถูกใจครับ
ตอนไปกับตอนมาตอนนี้เป็นไงสภาพ
คนละอย่าง
ตอนมาตอนไปนี่คือเป็นซากเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นซากเลย แต่ตอนนี้ผมพูดนิดนึงนะคือแบบขอช่วยดูรายละเอียดผมหนึ่งตามซอกตามขอบตามอะไรเงี้ย โอเคไหมน็อตทุกจุด
ก็โอเคนะครับ
นะสะอาดเกลี้ยงหมด
ครับผม
ถูกใจนะสตาร์ทกันแล้วทีนี้แต่ตอนจะไม่สตาร์ทแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเสียงดังรถชาวบ้านเขานี่ครับลองขี่ดูผมกล้าพูดเลยนะ ผมขี่เองเลยนะ ผมไม่เคยลองรถให้ใครนะ ผมเป็นคนลองรถเองถามช่างภาพได้ สับสองเนี่ยเกียร์สองเนี่ยโดดลอยๆเลย
โอเค
นี่เลย
เกียร์ เกียร์โอเคครับ
นี่แล้วผมเอา stand นี่คือให้ของขวัญวันเกิดนะนี่นะครับ แล้วก็
ขอบคุณครับ
สุดท้ายแล้ว เดี๋ยวผมขอตัว แต่ลูกค้าชอบผมก็โอเคนะนี่แหละครับ ขอบคุณมากครับนะฮะ
ครับผม
ครับ ครับ สวัสดีครับครับ